ไปเรียนต่างประเทศได้แค่ใบปริญญาเหรอ No นะคะ ได้ร้องไห้ก่อนเลยเพราะว่าเรียนไม่รู้เรื่องล้อเล่นนะคะ พอเริ่มชินสำเนียง พูดคล่อง เพื่อนก็เริ่มมากิจกรรมก็เริ่มแน่นก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ
ชีวิต
ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่คิดว่าจะได้ใช้
ทำ
facility ที่ดีๆของมหาลัย เรียนไปเครียดไป แต่ก็ทำให้โตขึ้นเยอะมาก ได้เพื่อนจากหลากหลายชาติ introvert แบบเราเข้าสังคมเก่งขึ้นเลย ได้ตีกับ roommate ต่างชาติด้วยก็มีฝึกทำกับข้าวกินเองแก้คิดถึงบ้าน
ได้
จนจะเป็น master chef ละ ได้ลองทำงานพิเศษ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ประสบการณ์ชีวิตสุดๆ แถมยังได้ไปเที่ยวรอบยุโรป ไปดูธรรมชาติสวยๆพิพิธภัณฑ์ระดับโลก
เดิน
เพราะนั่งรถไฟแค่แป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนประเทศละ ได้ดูบอลอังกฤษติดขอบสนาม แถมบางแมตช์ก็ราคาน่ารัก บางทีก็ได้บินไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ค่าเครื่องบินอะถูกกว่าค่าข้าวอีกบางที สำหรับเราไปเรียนต่างประเทศ it's not just a degree นะคะ but it's also a big journey, a lifetime memories ด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าใครมีplan จะไปเรียนต่อต่างประเทศ อย่าลืมไปงาน UK University Fair ของ Brit Education UK ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยชั้นนำในอังกฤษ ที่จะทำให้การไปเรียนต่อของทุกคนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ที่งานเนี่ยพี่ๆ BRIT-Ed จะให้คำปรึกษาแบบเจาะลึกตามสายวิชาที่เราอยากเรียนข้อมูลการเรียน
ษา รับ
เอกสารที่ต้องใช้ และเงื่อนไขต่างๆ ครบจบในที่เดียว ใครที่มีplan เรียนต่อที่อังกฤษอยู่ห้ามพลาดนะคะ